7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ บันทึกร่องรอยแห่งความรุ่งเรือง และความล่มสลายของอารยธรรมโบราณ โลกยุคโบราณเป็นเสมือนผืนผ้าใบอันกว้างใหญ่ ที่ถูกแต่งแต้มด้วยเรื่องราวของการผงาดขึ้น และการล่มสลายของอาณาจักร ความก้าวหน้าทางวิทยาการและการสร้างสรรค์ทางศิลปะ และสถาปัตยกรรมอันน่าทึ่ง ในบรรดามรดกอันล้ำค่าที่อารยธรรมโบราณทิ้งไว้ มี7สิ่งก่อสร้างที่ได้รับการยกย่องเป็นพิเศษในความยิ่งใหญ่ ความงดงามและความน่าพิศวงจนได้รับการขนานนามว่าเป็น7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคโบราณ แม้ว่ากาลเวลาและภัยพิบัติ จะพรากสิ่งก่อสร้างอันเป็นตำนานเหล่านี้ไปเกือบหมดสิ้น แต่เรื่องราวความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และความท้าทายในการก่อสร้างยังคงดังก้องอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ สร้างแรงบันดาลใจและจุดประกายความอยากรู้อยากเห็น ให้กับผู้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่า บทความนี้จะนำท่านไปสำรวจอย่างละเอียดถึงเบื้องหลัง การก่อสร้างความสำคัญทางวัฒนธรรม และชะตากรรมอันน่าเศร้าของ7สิ่งมหัศจรรย์แห่งโลกยุคโบราณ เพื่อให้เข้าใจถึงความรุ่งโรจน์และความเปราะบางของอารยธรรมที่สร้างสรรค์สิ่งเหล่านี้ขึ้นมา มหาพีระมิดแห่งกีซา The Great Pyramid of Giza อนุสรณ์สถานแห่งความเป็นอมตะของฟาโรห์คูฟู มหาพีระมิดแห่งกีซา ไม่ได้เป็นเพียงสิ่งมหัศจรรย์ที่เก่าแก่ที่สุด แต่ยังเป็นสิ่งมหัศจรรย์เพียงหนึ่งเดียว ที่ยังคงยืนหยัดอย่างสง่างามบนที่ราบสูงกีซา ใกล้กับกรุงไคโรประเทศอียิปต์ สร้างขึ้นในช่วงราชวงศ์ที่ 4 ของอียิปต์โบราณประมาณ ปี 2580 ถึง 2560 ปีก่อนคริสตกาล มหาพีระมิดถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นสุสานอันโออาของฟาโรห์คูฟู โดยเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มพีระมิดที่รวมถึงพีระมิดของคาเฟร และเมนคูเรรวมถึงสฟิงซ์อันเป็นสัญลักษณ์ การก่อสร้างมหาพีระมิดเป็นโครงการขนาดมหึมาที่ต้องใช้แรงงานทรัพยากร และการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ นักประวัติศาสตร์และนักโบราณคดีเชื่อว่าแรงงานนับหมื่นคน ซึ่งอาจประกอบด้วยทั้งแรงงานฝีมือ และชาวนาในช่วงน้ำหลากของแม่น้ำไนล์ทำงานอย่างหนักเพื่อตัดเจียระไนขนส่ง และวางเรียงหินปูนกว่า 2 ล้านก้อน แต่ละก้อนมีน้ำหนักเฉลี่ย 2.5 ตัน บางก้อนมีน้ำหนักถึง 15 ตัน ด้วยความแม่นยำอย่างน่าทึ่ง เทคนิคการยกและวางหินขนาดใหญ่เหล่านี้ ยังคงเป็นปริศนาที่ถกเถียงกันอยู่จนถึงปัจจุบัน ด้วยความสูงเดิมที่ประมาณ 146.5 เมตร มหาพีระมิดแห่งกีซาเคยเป็นสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุด ที่มนุษย์สร้างขึ้นมาบนโลกเป็นเวลานานกว่า 3,800 ปี การวางแนวของพีระมิดที่สอดคล้องกับทิศทั้ง 4 อย่างแม่นยำ ช่องทางภายในที่ซับซ้อนและห้องต่างๆที่ถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถัน สะท้อนให้เห็นถึงความรู้ทางดาราศาสตร์คณิตศาสตร์ และวิศวกรรมขั้นสูงของชาวอียิปต์โบราณ มหาพีระมิดไม่เพียงแต่เป็นอนุสรณ์สถานถึงอำนาจ และความมั่งคั่งของฟาโรห์ แต่ยังเป็นสัญลักษณ์อันเป็นนิรันดร์ของอารยธรรมอียิปต์โบราณ และความเชื่อในชีวิตหลังความตาย สวนลอยแห่งบาบิโลน The Hanging Gardens of Babylon โอเอซิสแห่งความงามท่ามกลางความแห้งแล้ง สวนลอยแห่งบาบิโลน เป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่เต็มไปด้วยความลึกลับและเสน่ห์ เนื่องจากหลักฐานทางโบราณคดีที่ยืนยันการมีอยู่จริงของสวนแห่งนี้ยังคงไม่ชัดเจน เรื่องราวของสวนลอยแห่งบาบิโลน ถูกเล่าขานผ่านบันทึกของนักประวัติศาสตร์กรีกโบราณ เช่นเฮโรโดตัส และไดโอโดรัสซิคูลัส ซึ่งบรรยายถึงสวนที่เขียวชอุ่มสร้างลดหลั่นกันเป็นชั้นๆ คล้ายภูเขาเทียมตั้งอยู่ในเมืองบาบิโลนโบราณ ปัจจุบันคือประเทศอิรัก ตามตำนานสวนลอยถูกสร้างขึ้นประมาณ 600 ปีก่อนคริสตกาล โดยกษัตริย์เนบูคัดเนสซาที่สองแห่งอาณาจักรบาบิโลเนียใหม่ เพื่อเป็นของขวัญปลอบใจพระมเหสีอมิตีสี ที่ทรงโยหาภูมิลำเนาอันเขียวชอุ่มของพระองค์ในดินแดนเปอร์เซีย คำบรรยายกล่าวถึงระเบียงหินที่ถูกยกสูงขึ้น รองรับด้วยเสาและโครงสร้างโค้ง มีดินอุดมสมบูรณ์และระบบชลประทานที่ซับซ้อน เพื่อดึงน้ำจากแม่น้ำยูเฟรทีสขึ้นไปรดน้ำต้นไม้ ดอกไม้นานาพันธุ์และพืชพันธุ์แปลกตา ทำให้เกิดภาพอันน่าตื่นตาตื่นใจของโอเอซิสสีเขียวชอุ่ม ท่ามกลางภูมิประเทศที่แห้งแล้ง หากสวนลอยแห่งบาบิโลนมีอยู่จริง มันจะเป็นผลงานด้านวิศวกรรมชลประทาน และการจัดสวนที่ก้าวล้ำอย่างมากในยุคนั้น อย่างไรก็ตาม การขาดหลักฐานทางโบราณคดีที่แน่ชัด ทำให้บางนักประวัติศาสตร์เชื่อว่าสวนลอยอาจเป็นเพียงตำนาน ที่ถูกเล่าขานและแต่งเติมสีสันมาเรื่อยๆ หรืออาจมีการสับสนกับสวนอื่นๆ ในบริเวณใกล้เคียง เทวรูปซุสแห่งโอลิมเปีย สัญลักษณ์แห่งอำนาจและความศักดิ์สิทธิ์ของเทพเจ้าสูงสุด เทวรูปซุส ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารซุสอันศักดิ์สิทธิ์ในเมืองโอลิมเปียประเทศกรีก ซึ่งเป็นสถานที่จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกโบราณ สร้างสรรค์โดยประติมากรชื่อดังฟีเดียส ประมาณ 435 ปีก่อนคริสตกาล เทวรูปนี้เป็นรูปปั้นขนาดมหึมาของเทพเจ้าซุสกษัตริย์แห่งเทพเจ้ากรีก ซึ่งได้รับการยกย่องในความงามสง่าและความศักดิ์สิทธิ์ โครงสร้างหลักของเทวรูปทำจากไม้ บุด้วยแผ่นทองคำและงาช้างอันประณีต ทำให้เกิดความรู้สึกถึงความโอ่อ่าและความงดงามอันเป็นอมตะ ซุสประทับอยู่บนบัลลังก์ที่ตกแต่งอย่างหรูหราด้วยทองคำ อัญมณีไม้มะเกลือและงาช้าง ในมือขวาของพระองค์ทรงถือรูปปั้นเทพีไนกีเทพีแห่งชัยชนะ ซึ่งทำจากทองคำและงาช้างเช่นกัน ส่วนในมือซ้ายทรงถือคทาที่มียอดเป็นรูปนกอินทรีซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพระองค์ ความสูงของเทวรูปประมาณ 12 เมตร ทำให้ผู้ที่เข้าชมรู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ และพลังอำนาจของเทพเจ้า เทวรูปซุสแห่งโอลิมเปียเป็นศูนย์กลางของการสักการะ และเป็นสัญลักษณ์ของความรุ่งเรืองของอารยธรรมกรีกโบราณ มันถูกทำลายลงในศตวรรษที่ 5 หลังคริสตกาล สันนิษฐานว่าเกิดจากไฟไหม้ที่ลุกลามไปยังวิหาร หรืออาจถูกนำไปยังคอนสแตนติโนเปิลและถูกทำลายที่นั่น เหลือไว้เพียงคำบรรยายและภาพสลักบนเหรียญโบราณ ที่บอกเล่าถึงความยิ่งใหญ่ของมัน วิหารอาร์เทมิสแห่งเอฟิซัส ความงดงามแห่งสถาปัตยกรรม ที่อุทิศแด่เทพีแห่งธรรมชาติและการล่าสัตว์ วิหารอาร์เทมิสตั้งอยู่ในเมืองเอฟิซัส ซึ่งปัจจุบันอยู่ในประเทศตุรกี เป็นวิหารที่อุทิศให้กับเทพีอาร์เทมิส เทพีแห่งการล่าสัตว์ป่าไม้สัตว์ป่าดวงจันทร์และการคลอดบุตร วิหารแห่งนี้ถูกสร้างขึ้นใหม่หลายครั้งหลังจากถูกทำลายจากภัยธรรมชาติและการรุกราน แต่ละครั้งก็ยิ่งใหญ่และงดงามกว่าเดิม วิหารที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์นั้น ถูกสร้างขึ้นใหม่ในราว 550 ปีก่อนคริสตกาล โดยกษัตริย์ครีซัสแห่งลิเดีย วิหารอาร์เทมิสเป็นโครงสร้างขนาดใหญ่โต สร้างจากหินอ่อนเป็นหลัก มีเสาหินอ่อนสูงตระหง่านกว่า 127 ต้น แต่ละต้นมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2 เมตร และสูงถึง 18 เมตร เสาเหล่านี้ได้รับการสลักอย่างวิจิตรบรรจงด้วยลวดลายและรูปปั้นต่างๆ ที่บอกเล่าเรื่องราวทางเทพปกรณัม ภายในวิหารประดิษฐานรูปปั้นเทพีอาร์เทมิส ที่ตกแต่งอย่างหรูหราด้วยทองคำและเงิน วิหารแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่สักการะทางศาสนาที่สำคัญ แต่ยังเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจศิลปะ และวัฒนธรรมที่รุ่งเรืองของเมืองเอฟิซัส วิหารอาร์เทมิสถูกทำลายลงในปี 356 ก่อนคริสตกาล โดยชายชื่อเฮโรสเต ที่ต้องการสร้างชื่อเสียงให้กับตนเองด้วยการทำลายสิ่งก่อสร้างที่งดงามที่สุดในโลก ต่อมาวิหารถูกสร้างขึ้นใหม่อีกครั้งในขนาดที่ใหญ่กว่าเดิม แต่สุดท้ายก็ถูกทำลายลงอย่างถาวรในภายหลังจากการรุกราน และการเปลี่ยนแปลงทางศาสนา เหลือไว้เพียงซากปรักหักพังที่บ่งบอกถึงความยิ่งใหญ่ในอดีต สุสานแห่งฮาลิคานาซัส อนุสรณ์สถานแห่งความรักและความยิ่งใหญ่เหนือกาลเวลา สุสานแห่งฮาลิคานาซัส ตั้งอยู่ในเมืองฮาลิคานาซัส ซึ่งปัจจุบันคือเมืองโบสถ์รัมประเทศตุรกี เป็นสุสานที่โอ่อ่าและงดงามสร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ฝังศพของมอโซลัส ผู้ปกครองแคว้นคาเรีย และพระมเหสีอาร์เทมิเซียที่สอง ในช่วงประมาณ 353 ปีก่อนคริสตกาล การก่อสร้างสุสานนี้เป็นโครงการที่ทะเยอทะยาน และแสดงถึงความมั่งคั่งและอำนาจของผู้ปกครอง สุสานแห่งฮาลิคานาซัสมีความสูงประมาณ 45 เมตร โครงสร้างประกอบด้วยฐานสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ เสาไอออนิกที่เรียงรายอย่างสง่างาม และหลังคารูปพีระมิดที่ประดับประดาด้วยรูปปั้น และประติมากรรมอันงดงามที่สร้างสรรค์โดยประติมากรชื่อดังแห่งยุคนั้น เช่นสโคปัส ลีโอคารีส ไบรรอกซีส และทิโมธีอุส รูปปั้นเหล่านี้แสดงถึงฉากต่างๆ ในตำนานเทพเจ้ากรีก การต่อสู้และขบวนแห่ต่างๆ ความยิ่งใหญ่และความงดงามของสุสานแห่งนี้ เป็นที่ประจักษ์จนคำว่ามอสลีอัม ได้กลายเป็นคำที่ใช้เรียกสุสานขนาดใหญ่ และหรูหราในภาษาอังกฤษ สุสานแห่งฮาลิคานาซัสถูกทำลายลง จากแผ่นดินไหวหลายครั้งในช่วงศตวรรษที่ ถึง 15 หินและประติมากรรมบางส่วนถูกนำไปใช้ในการสร้างปราสาทเซนต์ปีเตอร์ โดยอัศวินเซน ชิ้นส่วนของประติมากรรมบางส่วนยังคงหลงเหลืออยู่ และถูกเก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑ์บริติชในกรุงลอนดอน โคลอสซัสแห่งโรด รูปปั้นเทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ที่ยืนตระหง่านเหนือท่าเรือ โคลอสซัสแห่งโรด เป็นรูปปั้นสำริดขนาดมหึมาของเทพเจ้าฮีลิออส เทพเจ้าแห่งดวงอาทิตย์ของชาวกรีก สร้างขึ้นบนเกาะโรดประเทศกรีก เพื่อเฉลิมฉลองชัยชนะของชาวโรดเหนือผู้รุกรานชาวมาซิโดเนีย ภายใต้การนำของดีมีเทรียสโพลิออซีทีส การก่อสร้างรูปปั้นนี้เริ่มขึ้นประมาณ 292 ปีก่อนคริสตกาล และแล้วเสร็จในปี 280 ก่อนคริสตกาล โดยใช้เวลาถึง 12 ปี รูปปั้นโคลอสซัสมีความสูงประมาณ 33 เมตร ซึ่งถือว่าเป็นรูปปั้นที่สูงที่สุดในโลกยุคนั้น เชื่อกันว่ารูปปั้นนี้ตั้งตระหง่านอยู่บริเวณปากอ่าวของเมืองโรด โดยมีเท้าทั้งสองข้างเหยียบอยู่บนฐานหินที่ตั้งอยู่คนละฝั่งของช่องทางเดินเรือ ทำให้เรือสามารถแล่นลอดใต้รูปปั้นได้อย่างสง่างาม รูปปั้นสร้างจากโครงเหล็กที่หุ้มด้วยแผ่นสำริด ภายในกลวงและเต็มไปด้วยหินเพื่อเพิ่มความแข็งแรง โคลอสซัสแห่งโรดเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความเป็นอิสระ และความมั่งคั่งของชาวโรด น่าเสียดายที่รูปปั้นอันยิ่งใหญ่นี้มีอายุอยู่ได้เพียง 56 ปี ก่อนที่จะถูกทำลายลงจากแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในปี 226 ก่อนคริสตกาล ชิ้นส่วนของรูปปั้นที่หักพังยังคงนอนจมอยู่ในท่าเรือเป็นเวลานานหลายศตวรรษ และกลายเป็นที่มาของคำว่า Colossal ในภาษาอังกฤษ ซึ่งหมายถึงสิ่งที่ยิ่งใหญ่และมหึมา ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรีย ส่องสว่างนำทางเรือสู่ศูนย์กลางแห่งความรู้ ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรีย ตั้งอยู่บนเกาะฟารอสใกล้กับเมืองอเล็กซานเดรียประเทศอียิปต์ สร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ปโตเลมี ประมาณศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาล เพื่อนำทางเรือที่แล่นเข้าออกท่าเรืออเล็กซานเดรีย ซึ่งเป็นหนึ่งในท่าเรือที่พลุกพล่านและสำคัญที่สุดในโลกยุคนั้น ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรียไม่เพียงแต่เป็นสิ่งก่อสร้างที่ใช้งานได้จริง แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางวิศวกรรม และสถาปัตยกรรมของยุคนั้น ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรียมีความสูงประมาณ 100-140 เมตร ซึ่งทำให้มันเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดที่มนุษย์สร้างขึ้นในสมัยนั้น โครงสร้างของประภาคารประกอบด้วย หอคอย3ส่วนลดหลั่นกันขึ้นไป ส่วนล่างเป็นฐานสี่เหลี่ยม ส่วนกลางเป็นทรงแปดเหลี่ยม และส่วนบนสุดเป็นทรงกระบอก ยอดบนสุดมีกระจกขนาดใหญ่ที่ทำหน้าที่สะท้อนแสงอาทิตย์ในเวลากลางวัน เพื่อให้มองเห็นได้จากระยะไกล และในเวลากลางคืนจะมีการจุดกองไฟเพื่อให้แสงสว่างนำทางเรือ แสงจากประภาคารสามารถมองเห็นได้ไกลถึง 56 กิโลเมตร ประภาคารแห่งอเล็กซานเดรียถูกทำลายลง จากแผ่นดินไหวหลายครั้งในช่วงศตวรรษที่ 14 หินบางส่วนถูกนำไปใช้ในการสร้างป้อมปราการเคทเบ ในบริเวณใกล้เคียง แม้ว่าจะไม่มีซากปรักหักพังที่มองเห็นได้ในปัจจุบัน แต่ภาพวาดและคำบรรยายในอดีตยังคงบอกเล่าถึงความยิ่งใหญ่ และความสำคัญของประภาคารแห่งนี้ ในฐานะสัญลักษณ์ของการนำทางและความรู้ และนี่คือเรื่องราวของ7สิ่งมหัศจรรย์แห่งโลกยุคโบราณ จากตำนานที่เล่าขานการก่อสร้างที่ท้าทาย ไปจนถึงการล่มสลายและการคงอยู่ของร่องรอยในปัจจุบัน สิ่งก่อสร้างอันน่าทึ่งเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นผลงานทางสถาปัตยกรรม และวิศวกรรมอันยิ่งใหญ่ แต่ยังเป็นหน้าต่างที่เปิดไปสู่ความเข้าใจในวัฒนธรรม ความเชื่อและความทะเยอทะยานของอารยธรรมโบราณ แม้ว่ากาลเวลาจะพรากความสมบูรณ์แบบของพวกมันไป แต่เรื่องราวและความยิ่งใหญ่ของพวกเขายังคงดังก้องอยู่ในหน้าประวัติศาสตร์ เป็นเครื่องเตือนใจถึงความรุ่งโรจน์และความเปราะบางของอดีต และเป็นแรงบันดาลใจให้เราหันกลับไปมอง และเรียนรู้จากมรดกอันล้ำค่าเหล่านี้ เพื่อทำความเข้าใจปัจจุบันและก้าวไปสู่อนาคตด้วยความตระหนักถึง ความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของมนุษยชาติ